ครับ สวัสดีครับวันนี้มา มาบ้านสวนมาบ้านสวน หามาน้ำมะพร้าวกินก่อน อืม พ่อหรือยังพ่อหรือยัง หามะพร้าวหาน้ำมะพร้าวอ่อนกินก่อน แก้กระหาย
มีมีมีนี่นะพี่พี่พี่
เออเออ หลงทาง เนี่ยส้มโอกำลังสวยดกด้วย นี่ ขับรถมาเหนื่อยๆต้องมากินน้ำมะพร้าวเนี่ย
โอ้มันแก่เลย
หึ
เนี่ย
แก่ไหม
อืม
นี่ขนาดลูกเล็กแก่แล้วเหรอ
โอ้แม่น ไอ้นี่เขาจะไว้พัน
ลองดู ถ้าพอดีก็ค่อยสอย
แก่แล้ว ไอ้นี่น้ำหอม ใหญ่ดี
แก่แต่กินน้ำมันได้ อืมส้มโอ ปีนี้ดกนะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ส้มโอส้มโอ